ตอนนี้อยู่ที่เวลเนสสปา ที่สำนักงานสาธารณสุขอำเภอโพนสวรรค์นะคะ จะเปิดเป็นคลินิกนวดแผนไทยนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างใน โอ้ลูกค้าเยอะเลยวันนี้ ตอนนี้เราอยู่ที่เวลเนสสปา ที่สำนักงานสาธารณสุขอำเภอโพนสวรรค์นะคะ สวัสดีค่ะ เปิดช่วงไหนบ้างคะ
สวรรค์ Wellness and Spa นะคะ เราจะเปิดให้บริการนะคะ วันจันทร์ถึงวันเสาร์นะคะ ในช่วงเวลาปกตินะคะ คือวันจันทร์ถึงวันศุกร์ก็จะเปิด 16 นาฬิกา 16.30 นะคะ ถึง 20.30 นะคะ ส่วนวันเสาร์นะคะ ซึ่งเป็นวันหยุดเนาะ เราจะเปิดตั้งแต่8โมงครึ่งจนถึง 16 นาฬิกาค่ะ
โอเค วันนี้มีลูกค้ากี่ท่านแล้วคะ
วันนี้ 5 ท่านแล้วค่ะ
โอ้วันนี้เด็กๆเยอะเนาะ
ใช่ค่ะ เด็กๆก็เยอะเหมือนกับลูกค้า
ลูกลูกค้าใช่ไหม
ไม่ใช่ค่ะ ไม่รู้ลูกใครก็ไม่รู้มาแต่ไหน ไม่ได้เกี่ยวกันนะคะ
ความดันหนักยาย
ปึ๊บขออนุญาตค่ะนี่ วันนี้เรามีลูกค้ามาแล้ว
นั่งเกียร์นั่งเกียร์ลูกค้าผิดหลัง
เออลูกค้าผิดหลังให้
แน่นอน
สวัสดีค่ะ เป็นไงบ้างคะลูกค้า
อ๋อสบายดีมากเลยค่ะพี่
ค่อยไปทายเลยเนาะดีกว่า
ลูกค้าก็ได้
ลูกค้าก็อยากอายกล้อง
เออลูกค้าก็อยากอายกล้อง